สบายดี FC บาวสตีทุกคนเนาะมื้อนี้บาวสตีก็ จะพาทุกคนมาเล่นอยู่ที่ สิว่ามาเล่นกับบ่แม่นเนาะพาแม่มาเที่ยวเนาะทุกคนก็เป็นโอกาสที่ ดีเลยแหละที่บาวสตีพาแม่มาเที่ยวเนาะรู้สึกดีใจแฮงเนาะ แล้วก็รู้สึกที่ดีใจที่แบบ ได้พาแม่มาเที่ยวในประเทศไทยเนาะทุกคน ซึ่งก็แม่บาวสตีก็มีโอกาสได้มาแบบมาเบิ่งหลานเนาะซึ่งน้องบาวสตีก็คลอดลูกอยู่เมืองไทยแหล้วเนาะ แล้วก็ให้แม่ขึ้นมาเบิ่งหลานจังซี่นะมื้อนี้ก็เลยถือเป็นมื้ออาทิตย์ที่ 3บ่มื้อนี้หรือที่4เนาะบาวสตีบ่แน่ใจเบิ่งก่อน อาทิตย์ที่3เนาะทุกคนบาวสตีก็เลยพาแม่ไปเที่ยวเนาะจุดมุ่งหมายจังไดก็ติดตามกันต่อไปเนาะ แม่บาวสตีเองแม่ สวัสดี FC บาวสตีแน่
สวัสดี
<laughs> ก็พาแม่ไปเที่ยวทุกคน
มาเที่ยวประเทศไทย
แม่อยากเห็นประเทศไทย
อยากเห็นประเทศไทย
โดยรวมแล้ว แต่ว่ามันเจริญบ่แม่
เจริญเจริญ
แม่ว่าเจริญนะ
ประเทศไทยเจริญ
ประเทศไทยเจริญแห่งนี้แม่วะ ไปตอนนี้ก็คือสิพาแม่นั่ง MRT ไปเนาะทุกคน ไปแม่ย่างขึ้นบันไดเลื่อนเลย มาลุ้นกันว่าแม่ว่าสตีสิขึ้นบันไดเลื่อนได้บ่เนาะ หลังจากที่แบบ ห่างหายจากบันไดเลื่อนไปหลายปีแล้วไหม <laughs> ไปบันไดเลื่อน เดี๋ยวสตีสิดัน หลังแม่ไปนะเหยียบปึ๊บโอ้แน่นอนวะ <laughs> ก็คือสรุปแล้วก็คือขึ้นบันไดเลื่อนได้นะทุกคนโอ้ <laughs> ก็คือว่าสติยืนทางหลังนะยันแม่แบบหงายหลังใช่ไหม ไปแม่ยังเลยยังเลยเขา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 เลย เขาเลยเขาเลย
รอขบวนถัดไปค่ะรอขบวนถัดไป
<laughs> มารอนี่แม่ ไม่ทันเนาะ <laughs> บ่ทันขึ้นบ่ทัน
แล้วมันแล่นเลยเนาะ
มันแล่นเลย บ่ต้องย่างไปไกลดอกกันอยู่แถวนี้ยืนถ่าแถวนี้เดี๋ยวมันก็สิมีขบวนถัดไป แม่ มาเนี่ย พอสิบอกเวลายืนถ่ารถไฟเด้อ อันนี้คือลูกศรอันนี้ก็คือให้คนออกก่อนเห็นบ่สังเกตก็เจ้ายืน ลูกศรเนี่ยคือเฮายืนรอเนี่ยแถวเนี่ยเฮายืนรอฟังเนี่ย ยืนรอถ่าต่อแถวกันขึ้นนะ เวลารถมาจอดปุ๊บให้คนก็จะออกก่อนให้คือเป็นการต่อแถวคือเฮาเข้าในเมืองอะ แบบเฮาต้องต่อแถวนี่นะก็ต่อแถวตามระเบียบเนี่ยตอนเฮา ย่างแทรกคิวหยังสินะบ่ได้เด้อ อย่าฟ้าวขึ้นได้ไหมถ้า เขาบอกว่าขึ้นได้จังขึ้น
รอด้านนอกก่อนนะคะ
นะ มีคนย่างเก็บขยะคนขับรถไฟฟ้าได้ย่างเมื่อกี้ อยู่ไหน ไป ไปไป แม่ยืนตรงนี้แม่แม่ แม่แม่ มายืนตรงนี้เนี่ยนั่งตรงนี้
ด้านซ้าย Next station, บางไผ่ Train doors open on the left.
สถานีบางไผ่
และผ่านบริเวณประตูได้ทันทีโดยไม่ต้องต่อคิว ขอบคุณครับ Attention please. Passengers will be able to use credit, Visa, Mastercard or KTB and you have a debit card.
ไปแม่
Tap gate go down 2 to buy a ticket. Thank you.
ยืนยืนขยับมาฟังแม่ขยับมาฟังเออ ชิดขวาไว้เพื่อแบบกระเดาฟาวเขาย่างขึ้นก่อนเด้ แม่แม่แม่ ไปก่อน ลุมพินีโอเค
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการถูกล้วงกระเป๋าขณะอยู่บนบันไดเลื่อนในขบวนรถไฟฟ้า
ไป
โปรดสะพายกระเป๋า
ถ้าสิไปสวนลุมขึ้นไปนี่ถือสวนลุมพินีเลย
ขอบคุณครับ Attention please. To prevent being pickpocketed while on the escalator
อันนี้อยู่พื้นดินได้นี่เขายืนอยู่นะ
carry your bag in front of you and await being overloaded
อย่าไปยืนอยู่หันปะ
Thank you.
กดกี่คนที่เราบอกเลย
เฮีย
<laughs> จะได้ไหม ตอน ไป มาลงพื้นดินเห็นอยู่ปะ
ใช่
มันอ้าวมันลงเห็นอยู่ปะ
จักหอดแซ่บจัก <laughs> จักมันลงมาใส่ ไปเรื่อยๆบ่
เจ้าบ่ตกใจใช่ปะ ซื่อๆอยู่
อ่ะ
ในรอบหลายปีคนนั่งรถ
อ่ะ
บ่เคยได้นั่งเลยนะ
เบิ่งแต่ข้าวตะกี้
ข้าวตะกี้เจ้าขี่รถเป็นยังรถไฟธรรมดาเนาะ
เออรถไฟธรรมดานี่แหละ
<laughs> จะได้บัดถ้ามานั่งรถเนี่ยมันต่างกันบ่มันเงียบบ่
เออเงียบแล้วล่ะอยู่พื้นดินมันสิคืออัน มันสิคือมันสิแล่นนะอันบ่โล่งๆบ่
<laughs> แล้วอีกอย่างมันก็ไวเนาะ ไปไปฮะ กะทุกคนทำนี่ก่อนเนาะเดี๋ยว พาแม่ขึ้นไปข้างบนก่อนกะสิประมาณทำนี่นะพา แม่มา นั่งรถไฟฟ้ามาเบิ่งความเจริญมาเรียนรู้หยังหลายๆอย่างสินะทุกคน กะสิประมาณนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ถ้าอยากให้แม่บ่สติแบบมาเที่ยวเมืองไทยบ่อยๆก็ พี่ๆทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้บ่สตินะจังสิมีรายได้แล้วก็จังสิพาแม่มาเที่ยวอีกนะแม่เอาชิปมา นั่นแหละเดี๋ยว เอานี่แหละมาป้อนลง อันนี้คือเวลาเฮาเข้าเฮาแตะไทยแม่นบ่ปึ๊บ ประตูมันสิเปิดเวลาเฮาออกเฮาก็หย่อนลง นะ เนี่ยทางเจ้าเดี๋ยวก็หย่อนลงเอาใส่นี่
เท่านี้
ป้อนลง จะยืนทางหลังก่อน
คือบ่ลงค่ะ
จับเอาก่อน จับเอาถอยเส้นเหลือง ให้ยืนบนเส้นเหลืองปึ๊บยืนใส่เอามือป้อนใส่ เอามือนี่หย่อนใส่นี่ ป้อนลง
ปะเลยบ่
มานี่มา
ปะเลยบ่
ฟังนี่เอามาสิ ป้อนลง เดี๋ยวมานี่ ยังเอามาขอจนย่างไป <laughs> เดี๋ยวมันเป็นยังมาของแม่บอสจีน โอเค แป๊บนึง แม่ถ่ายอยู่หันก็เด้อถ่ายอยู่หันก่อน ถ่ายอยู่หันแล้ว ก็คือชิปมันน่าจะมีปัญหาอย่างบางอย่างนะทุกคนเพราะว่าซื้อมา2คนกับแม่ นี่ เมื่อกี้นี่ก็คือ ตัวหรือว่าชิปนะของแม่มันมีปัญหาแม่จะเข้าไป มันมีปัญหาแหละมันก็เลยแบบหย่อนลงบ่ได้นะตอนแรกคือว่าแม่หย่อนลงหน่อยเดียวนะ ว่าพี่ก็ไปติดต่อพนักงานก็โอเคก็ได้เพราะว่าชิปมันมีปัญหาทุกคน โอเคแม่นี่แหละ สวนลุมเฮา โอเคทุกคนทริปนี้ก็เป็นทริปที่แบบพาแม่นั่งรถ MRT หรือว่านั่งรถไฟฟ้าเนาะการติดตาม EP ต่อไปแม่อยากเห็นสวนลุมพินีเดี๋ยวแม่สิพาแม่มาเลาะสวนลุมเนาะไปแล้วบ๊ายบายแม่บ๊ายบายได้ไหม
บ๊ายบาย
<laughs>